ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับรายการ POZ Gamer ตอนนี้อยู่กับผมพี่นะครับ ก็ตอนนี้มาเล่นเกม เกมเศรษฐีนะครับ ก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับ พันไข่นะครับ คุณพันไข่ จริงๆผมก็ไม่อยากให้มันมาแคสช่องผมแต่กลัว ช่องผมโดนแบนนะครับนะ ก็ เล่นเล่นไปเถอะนะ โอเคคนก็มาหน่อยซิก็วันนี้ก็จะมาเล่น ด่านอะไรอะแผนที่สสส สลมภูมิ สารภูมิรถ ลบเฮ้ยลิ้นพัน รอคนเข้าก่อนนะครับนะ เฮ้ย เร็วๆสิ เราจะได้แคสแล้วนะเพื่อนนะ เร็ว ก็ถ้าเกมเศรษฐีจบก็ Five Nights at Freddy's นะครับ
เริ่มเกม
เฮ้ภาคสี่ด้วย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ค่อนข้างที่ไม่อยากจะเล่น
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
โอ้ ร้ายสี ค่อนข้างที่จะโหด
Double 10
โอ้โห โหดจริงครับ ติดคริสตัล S บวกทั้งหมดเลย
5
โอ้ หลากสี เช็ดเข้
5
นี่มันเทพเจ้าชัดๆ ติดคริสตัลด้วยหมวก
Double 8
เอเลียน ติดคริสตัลด้วย เอเลียนหรือเอเกรียน เฮ้ย ลูกเพื่อน
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย
Double 8
โอ้ ค่อนข้างที่จะกลัวกันเลยทีเดียว
7
S บวกด้วย โอ้ โอ้ย โหดจริง ล้าง
Double 8
เพื่อนผมก็ ลมไอ้นี่ ลม sniper
9
<laughs> ก็ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรนะครับ โอ้ 7M ชิเค ตกทีนี่ขี้แทบแตก
9 ตาฉันแล้ว 7
โอ้โห
ไม นะ
เย้ ไม่ได้แดกครับ
9
<laughs>
เสี่ยงดวง
ทำเป็นเก่งนะครับ แทบตาย
5 7ตาฉันแล้ว
ก็ ต่อกันเลยนะครับ
7
นะ ก็ ตอนนี้นะครับ
11
เพื่อนผมก็ค่อนข้างที่จะโหดนะ แต่กากมาก จริงๆ พี่บุ๊คคันไข่นะครับ เป็นไรฮะ ก็ไม่รู้นะ โอ้ผมว่าผมแพ้ว่ะ ถ้ามันซื้อไอ้ที่ตรงนี้ได้อีกครั้งเดียวแล้วก็นะ
ตาฉันแล้ว
ผมว่าตายห่าแน่
5
นอนเลย
9
มาโดน 7M โดน sniper ครับ ฉีดยาตาด้วยนะครับ
Double 12
โดนแน่แน่
เสี่ยงดวง
นะโจมตี
10
โอ้โหลดไป 2,000 นะครับ นะ
5
เยส เอาเพื่อนผมเน็ตหลุด
10
นั่นไง จบ จบกันชีวิตข้าพเจ้าจบกันไม่นะไม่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 
ตาฉันแล้ว
นี่
8
ไม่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  ไม่ไม่นะพวกนะไม่ อย่าไปนะ
6
อย่าไปนะ สวยแล้ว
8
<laughs> สวยแล้ว เอ้ยชนะ โอ้ เกือบ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เอา ตั๋วไม่มีตั๋วไปเอาของก่อน จริงๆผมก็ว่าจะเอามาแข่งแบบหลายๆคนนะครับเพื่อนผม แต่ มันเป็นเรียนพิเศษกัน ค่อนข้างที่จะ เหี้ยมากนะครับเหี้ยมาก ก็ <laughs> เล่นเป็นต่อเลย นะ เดี๋ยวต่อแน่รอ ถ้ายังไม่ทันได้เพิ่มความสามารถ <laughs> โอ้ตัวผมก็กาก นะกากจริง เอ้ย จะ30ได้ไหม เหลือ29ไม่เห็นมีอะไรเลย ไป ต่อนะครับ แทบจะหมดตูด <laughs> แทบจะหมดตูด
สวัสดีค่ะ
นะ ตานี้ตาเดียวนะครับ เราก็จะ การ ปิดคลิปเนี่ยนะ ดูซิว่าตานี้จะได้หรือไม่ นะ ชวนในบุ๊กก่อนนะครับ ที่บุ๊กคันไข่นะครับ <laughs> โอ้ นะบุ๊กเรามาแล้ว ชวน เพชรด้วยนะครับ แล้วก็จะแข่งแบบสุ่ม โอ้ ไม่ต้องแล้ว เฮ้ย สุ่มอีกทีนึง สารฟ้า จงมา จงมา วัดเตอ ฟ้า โอ้ สุ่มใช่ นะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ้าว ทำไมมาฝั่งน้ำเงิน อ้าว What the เร็ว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  กว่าจะได้ห้องเล่น ยากชิบหาย
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้ โอ้ของไม่โคตรดี
Double 10
โอ้โห มันจะเก่งไปไหนเนี่ย AS บวกตัวนี้
4
โอ้ โห กองบินกู้ชีพด้วย
ตาฉันแล้ว
เรียกทำไมเป็นไร
8
ไหล โอ้โห เล่นอะไรของเจ้า
5
ที่ไหนก็ดี
5
มันจะเก่งไปกันไหน โอ้โห มันจะเก่งไปไหน
10ตาฉันแล้ว8
วางระเบิด ตรงนี้
Double 8 Double 8 5เสี่ยงดวง Double 10 9ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
Double 12
เฮ้ย ตี
ตาฉันแล้ว Double 12 Double 2 6 ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว
เฮ้ย
8ตาฉันแล้ว
โอ้โหสองคริสตัล
9
สวยสวยสวย
9
หมาแน่นอนเลย น่าแน่แน่
Double 10
มาโจมตีเลยเพื่อน
5 8
มาโดนอีกที โอ้ ไม่ก็
8ตาฉันแล้ว Double ตาฉันแล้ว 7ว้าวชนะแล้ว Double 10 Double 12 7 7 6ตาฉันแล้ว 5 9เย้
ตายแน่นอน ความหวังของเรา
9 9
ผมบอกแล้วว่าตายโอ้ย
ตาฉันแล้ว 11เสี่ยงดวง
บอม
สวัสดีค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากๆอย่าลืมกด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ